เมื่อคุณดู Final มากเกินไป ก็สภาพจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> วันนี้เราจะมาตายกันเถอะ วันนี้เราจะเอา Final หกมามาแสดง วันนี้เราจะอยู่ใน map Final หก เออ มันโคตร ไม่ไหวแล้วเออเออเออหนูท่อก็เจ็บเป็นเหมือนกันนะฮะฟู แต่เป็นแบบนี้ผมก็เจ็บนะ โอ้ โอ้โอ้ no ใครมาทักอะไรตอนนี้ โอ้ no โอ้ย ช่วยด้วยแอล เออ เห็นแล้วเจ็บตูดเลยเออไม่ใช่ เราต้องขึ้นไปอีกทีโอ้ยลื่นสะดุดไม่ใช่สิขึ้นไปอีกอีกเจ๊ก็โอ้สะดุดอีกแล้วโอ้โห ไม่นะดูท่อหัวติดเออ ไม่นะฉันจะตกไม่ได้ no ไม่ ฉันจะตกไม่ได้ ไม่ เอานะโอ้ย ไม่เจ๊ง ไม่โอเคฉันจะไม่เคยตกสักทีเอาล่ะฉันจะพร้อมสู้แล้ว Let's go ไปกันต่อ เพื่อนไม่เหนื่อยและมาว่า อาเฮือ